อนนี้หนูรู้สึกว่าหนูใช้รองพื้นผิดเบอร์มาก หนูใช้รองพื้นที่แบบว่า หน้าเหลือง คืออันนี้เป็นรองพื้นผิวสองสี แต่ว่าจริงๆหนูเป็นคนผิวขาวใช่ไหมคะ มันต้องแบบอมชมพูแต่หนูใส่เป็นเลือกเป็นอ่ารองพื้นสำหรับเขาเรียกอะไรคือ ผิวสองสีก็คือแบบผิวแบบว่าขาวเหลือง แต่หนูหน้าหนูเป็นคนแบบหน้าแดงๆออกชมพูใช่ไหมคะ จริงๆมันต้องเหมาะกับ เบอร์ศูนย์หนึ่งแต่หนูเลือกเบอร์ หนึ่งสอง หน้าหนู <laughs> เหมือนอ่ะ เหมือนคนป่วย วันนี้อยู่ที่มอนะคะ วันนี้คือมีเรียนแล้วก็เดี๋ยวจะ มาถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ให้ทุกคนเปิงเห็น เอฟ ซี ขอมาดอกว่าก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ บรรยากาศแถวทุ่งไร่ทุ่งนานะคะอันนี้คืออยู่ที่มอเองค่ะ แล้ววันนี้เพิ่งเขียน งานส่งอาจารย์เสร็จนะคะ แล้ววันนี้ก็มี เรียนอีกหนึ่งวิชา แล้วก็ อาจารย์ให้งานหนึ่งคนหนึ่งหนึ่งวิชาอีกวิชาหนึ่งคือ อาจารย์ปิดคอร์สไปละก็คือวันนี้มี ที่ไม่เหม็นเอียง สามวิชา วันนี้เรียนสามวิชา แต่ตอนเช้าวิชาตอนเช้าคือปิดคอร์สไปละ ตอนบ่ายก็คืออาจารย์ไม่ขึ้นอาจารย์ให้งาน ส่วน อีกวิชานี้ก็คือปิดวันนี้ตอนเย็น อ้าว การทำนา ตอนนี้เขาทำไม่รู้ว่าเขาอยู่ ข้าวมันจะ ข้าวมันจะไอ้นั่นแล้วแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเขาก็เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ โอ้ยร้อน ร้อนมากตอนเพราะว่าตอนนี้ตอนเที่ยง ตอนนี้ตอนสิบเอ็ดโมง อากาศก็เลยร้อนๆนิดนึง แต่ว่ามันก็เย็นๆนะคะ แต่มันก็ร้อน แต่ว่าหนูง่วง ง่วงนอนมาก โอ้บรรยากาศดีนะมาก อยู่ในใต้ต้นไม้ก็ดีหน่อย แต่ถ้าออกแดดก็ร้อน ลืมชื่อแหละ อันนี้ต้นอีหยังกับโบฮุ ลืมชื่อแล้ว แต่ว่ากลิ่นมันจะตุตุหน่อย หนูลืมชื่อแล้วว่ามันชื่อต้นอะไร ว้าว เอาจริงนะคะ รวมๆก็บรรยากาศดีมาก ที่มอบรรยากาศดีมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่านั่นคืออะไร นั่นคืออะไร ฮะ ตอนแรกนึกว่านก ตอนแรกหนูกำลังจะทักว่านกคือตัวใหญ่เถอะวะ ตอนแรกกำลังจะทักว่าถ้าแม่นกมันตัวใหญ่จังน่าเอามาปิ้งจริงๆ ตอนแรกจะทักอย่างนี้แหละ แต่มองไปมองมา มันบ่แม่นกนี่หว่า เขาแค่ทำแบบว่า หลอกนก แต่หลักๆคือหลอกเฮานี่แหละ หลอกคนก่อน หลักๆคือหลอกหนูไม่ใช่หลอกนกนะคะ ฮ่าไม่ทายโดนแล้วเนาะ แต่มันลงไปเดินไม่ได้นะคะ ดูจากหญ้าก่อนสภาพหญ้าก่อน แล้วหนูก็แต่งตัวชุดนักศึกษาด้วย ไปไม่ได้ หนูใส่ชุดนักศึกษา อืม แต่บรรยากาศมันดีดีเนาะ ดีมากๆเลยค่ะ แต่หนูง่วง อืม ร้อน <laughs> นานๆทีเนาะทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศที่ เงียบสงบแต่หนูใช้รองพื้นผิดเบอร์โอ้ย ไม่คิดว่าตัวเองตอนแรกอ่ะเพราะว่าถ้าหนูใช้รองพื้นตัวนั้นใช่ไหมคะมันก็จะทำให้หน้าแบบ ขาวแหละแต่ว่ามันก็เข้ากับหน้าหนูแหละแต่ว่าหนูคิดว่าหนูกลัวคิดว่ามันขาวเกินแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรองพื้น เปลี่ยนแบบลด ลดลดลดสีลงแต่ไม่คิดว่ามันจะไม่เข้ากับหน้าเลยพอลดปุ๊บคือ หน้า drop เลยเพราะปกติเป็นคนที่ คือหน้าไม่ได้ดำไง แต่พอลดแล้วก็ เหลือง เหลืองเลย <laughs> โอ้บรรยากาศดีอันนี้สวยเนาะ ทุ่งนาทุ่งนาเขาสวยจริงๆค่ะ แต่ว่านานๆทีได้มาเห็นแบบนี้ อันนี้กี่โมงละ สิบเอ็ดสิบสอง แต่อากาศร้อนๆ ไปเดี๋ยวหนูจะ เดินทางละเดี๋ยวไปห้องก่อนนะคะ พามาถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉยๆค่ะ ตอนนี้หนูเดินมาที่ กำลังจะไปเอาของใช่ไหมคะ หนูจะเล่าให้ทุกคนฟังว่า หนู เตะสะดุดจนเกือบขาด หนูเดินแล้วหนูก็เดินเดินก้าวขาเดินอย่างเงี้ย หนูก็เตะสะดุด <laughs> แล้วรองเท้าก็ขาด <sighs> เป็นรองเท้าคู่โปรดด้วย ขาด รองเท้าขาด แล้วแบบ ขาดขาดหนักมาก <laughs> ตลกเจ้าของ <sighs> บรรยากาศที่มอดีเนาะ <sighs> ร้อนแต่ว่าลมเย็นมากนะคะจริงตรงนี้ลมเย็นเมื่อกี้ข้างนอกร้อนๆ หนูผอมลงมากเลยพี่ โอ้โอ้ ส่งรายงานเหรอ หนูเหนื่อยอ่ะ เมื่อเช้าหนูรีบไปเรียนหนูยังไม่ได้เก็บเลย พี่พี่เชื่อไหมว่าหนูผอมลงเยอะมากหนูผอมลงเยอะมากพี่ดูมือหนู ดูแขนหนู หนูกินข้าวน้อยแล้วหนูก็กินแบบ หนูกินข้าวไม่อร่อยพูดง่ายๆคือช่วงนี้หนูรู้สึกหนูเบื่ออาหารมาก แล้วหนูก็ไม่ค่อยกินข้าวคือซื้อกับข้าวมากินก็เหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เรากำเดาไหลอะปวดหัว แต่ตอนเย็นจะไปหาหมอตอนนี้ไม่ไหวอ่ะหนูต้องนอนก่อน หนูรู้สึกว่า หนูออกมาอยู่คนเดียวใช่ไหมคะแล้วแบบหนูทำงานมากขึ้นหนูรู้สึกว่าหนูทำงานเยอะมาก เอาจริงๆคือหนูรู้สึกว่าหนูทำงานเยอะมากมากกว่าที่เรียนด้วยซ้ำ จนรู้สึกว่าพอเราทำงานเยอะเราร่างกายมันไม่ได้พักผ่อนเต็มที่อะค่ะ นั่นแหละ เหนื่อยอะ ทำไมร่างกายหนูเหนื่อยขนาดนี้ หนูรู้สึกว่าหนูบังคับตัวเองมากเลย หนูรู้สึกว่าหนูใช้ร่างกายตัวเองเยอะมากหนูรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยรักตัวเองเลยไม่ค่อยแบบ ดูแลตัวเองเลย พอแบบร่างกายหนูอ่อนแอใช่ไหมคะแล้วแบบ เขาเรียกอะไรคือแบบ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เข้ามาเลยทันทีรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองแบบเหมือนไม่สบายแล้วคือตัวร้อนมาก วันนี้หนูนั่งรถเมล์ด้วยแล้วแบบเจอฝุ่นเยอะทั้งเช้าหนูไม่ได้ใส่แมสตอนเช้า แล้วทีเนี้ยหนูก็ เดินไปซื้อกับข้าวเดินถ่ายคลิปที่ทุ่งนาแล้วทีเนี้ย แดดมันแรงมากแล้วหนูกำลังแบบเป็น ผื่นตรงแก้มอะไรอยู่ใช่ไหมคะ แล้วหมอบอกว่าพยายามไม่ต้องให้เจอแดดนะแบบอะไรเงี้ยเพราะมันไวต่อแสงแดดมาก แล้วก็บวกกับที่หนูแบบ เพราะว่าหนูกินยาอยู่ด้วยเพราะว่าหนูไม่หนูเป็นแพ้พวกเนี้ยแพ้ไอ้ พวกยาปรับฮอร์โมน แล้วทีเนี้ย เนี่ยเจ็บ หนูไม่รู้หนูเจอแดดหนูประเด็นคือเลือดกำเดาไหลไง หนูรู้สึกว่าหนูใช้ร่างกายหนูเยอะมาก ใช้ร่างกายใช้เรี่ยวแรงเยอะมาก เหนื่อยอ่ะ ไม่อยากทำอะไรเลย เหนื่อยกับตัวเองมากเลย แม่โทรมา โอ้ยท้องร้อง ท้องร้องกินข้าว ฮัลโหล
เอาคุณรุ่งเครื่องนั่งเฮียน
ไปเฮียนมาไปโรงเรียนมา มีเฮียนตอนแลงแต่ว่า เราไปเฮียนแล้วเราอันไปถ่ายรูปกับแบบตมเพิ่นมาถ่ายรูปอันเด้อหั้นนะ แล้วเราเจ็บหัวแรงนะเจ็บหัวแบบ เจ็บหัวแบบเราย่าง เราย่างตากแดดแม่นบ่เราย่างไปซื้อข้าวแล้วเราสิมาฮอดคณะ เจ็บหัวเจ็บเจ็บเจ็บแพ้เจ็บว่าเจ็บจนแบบ แบบมึนๆจี๊ดๆหั้นน่ะแล้วเลือดดังก็ไหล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 ออกมาเลย
บ่ได้นอนเนี่ยตินอนดึกว่ะ
ก็นอนเรื่องนอนก็นอนปกติก็นอนครบเจ็ดแปดชั่วโมงหั้นแหละ
แล้วมาแล้วมาห้องหนูเลย
อืมกลับกลับมาห้องว่าสิกินยาแล้วว่าสิกินยา แล้วก็สินอนพักก่อน
กินแล้วมันละ
ยังหาก็มาฮอดเมื่อกี้นี้
แล้วก็สิกิน กินจะไม่กินแล้วนอนพักผ่อน
ว่าสิกินข้าวก่อนเดี๋ยวซื้อข้าวกล้องมากินข้าวแล้วก็สิกินยาแล้วก็สินอน มีเรียนมื้อนี้มีเรียนวิชาหนึ่งปิดคอร์สเรียนมื้อวิชาหนึ่ง ละ ก็เลยขอหมู่ว่าอู้บ่ไหวแรงรู้สึกแบบ บ่ไหวแรงอะนะบ่อยากนั่งท่าจนฮอดสามโมงแลงพู้นนะ
นะ
อืมเราก็เลยแบบบ่อยาก
สร้างเลย
เราเลยเรารู้สึกว่าร่างกายเราบ่ไหวเรารู้สึกว่าตัวเราร้อนร้อน
กินยาเสร็จแล้วนอน
เฮา เฮาก็เลยเอิ้นรถแท็กซี่มาล่ะ มีอ้ายอันหนึ่งเพิ่นย่างมาเป็นอะไรหน้าซีดจังเฮาว่า เฮาว่าเฮาเจ็บหัวแล้วเพิ่นมาจับหัวเฮาเพิ่นว่าโหตัวร้อนมากเลยเพิ่นว่า
กินยาเสร็จแล้วนอนกินข้าวเสร็จกินยา
นั่นแหละว่าสิกินข้าวแล้วกินยาแล้วก็สินอนว่าซั่นเดะ
ไปผู้ใดแล้วก็ต้องไปนอนพักผ่อนโลด
น้ำมูกไหล น้ำมูกเลือดมันไหลลงแต่สูบขึ้นอยู่ เฮ็ดผมวะ
ดับ
สบายดี เอฟ ซี สบายดี เอฟ ซี แน่
สบายดี แม่แล้ว ไอ้ผม
แม่คุณไปเฮ็ดผม
ดัดผมผมน้อยผมน้อยแล้วดัดผม
เจ็บหัวนะ นี่อยู่อยู่
เอาเอานี่ละเอาพักผ่อนสัก
อยู่อยู่เจ็บหัวแบบเจ็บ
จี้เขาเลยบอก
คิ้วอู้เจ็บแบบนี้แบบเจ็บแบบนี้มานี่นะ
ระวังนะลูกไปยางเส้นเลือดฝอยแตก กินยาแล้วพักผ่อนซะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาแม่เด้อ
โอเค เจ็บหัว อ๋อปวดหัว ปวดหัวมาก เลย หนูไม่รู้จะทำยังไงอะ <laughs> โอเค กินข้าวแล้วก็กินยาแล้วก็นอน